สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาปลอมเสียงแกล้งเพื่อนกันนะคะ
โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาปลอมเสียงเป็นผู้หญิงแกล้งเพื่อนนั่นเองนะครับผมบางคนอาจจะจำได้นะครับผมก็เพื่อนผมนั่นเองมอนโนรินั่นเองนะครับผมแม่ไม่ได้เจอกันนานขอแกล้งซะหน่อยแล้วกันเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ในกลุ่มเนี่ยหมูหมึกกุ้งเนี่ยก่อนไปดูเนี่ยขอสักห้าร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไป
มีคนเชิญมา เอ้ยมีคนส่งคำขอมา ผมมาสองขวบจริงๆจากใจคนเลี้ยงงูหางกระดิ่ง
ดีครับพี่
สวัสดีครับผมใครครับเนี่ย
ทำอะไรกันอ่ะ
อ๋อผมกำลังอันนี้อ่ากำลังหาเพื่อนคุยครับใครดิผมเห็นมีเพื่อนในเกมด้วย
หนู เอฟ ซี พี่นะ
คุย เอฟ ซี เหรอขอบคุณครับผมอันนี้เราเป็นเพื่อนในเกมกันเหรอครับหรือว่าเป็นเพื่อนใน
ใช่ หนูอยาก เล่นเกมกับพี่อ่ะ
มาได้เลยกำลังหาเพื่อนเล่นพอดีอะเล่นเป็นอะไรดีอะหมวดจานดับสี่สี่หมาป่าเดียวดายหรือว่า
หนูอยากเล่นพี่อ่ะ
จะเป็นหมวดครับแลนด์อุ้ยผมเล่นผมเลยเหรอ
หยอกเล่น
อ๋ออยากเล่นแล้วแล้วไป <coughs> หรือว่าจะเล่นหมาป่าใดเดียวเดียวหรือว่าจะรับเป็น
ได้หมดครับ
หมูหมึกกุ้งหรือเปล่าพอดีผมมีเมนูแนะนำนะช่วงนี้
หิวอยู่พอดีเลยอ่ะ
หิวหมูหมึกกุ้งเหรอครับ
หิวพี่อ่ะ
หวานหวานเจี๊ยบ พูดเป็นเล่นสนใจเล่นหมดอะไรดีครับ
แล้วแต่พี่เลยครับ
อืมเอาเป็น
หมวดไหนก็ได้ที่อยู่กับพี่อ่ะ
แหมแหมหวานเชียว <laughs> แล้วใครล่ะจะรู้คืนนี้เราได้อยู่ด้วยกัน จะให้เป็นนำโดดหรือว่านำพาชีวิตไปในทางที่ดีครับ
อุ้ย
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
โกโกโกอะไรเนี่ยซากปลักมอต้าเมืองไม่คุ้นเลย
ทำไมพี่ตลกจัง
เฮ้ยผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะตลกสักเท่าไหร่อะช่วงนี้
หนูชอบคนตลกอ่ะ น่ารักดี
อุ้ยอันนี้พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
มันอยู่ด้วยแล้วมีความสุขไง
อ๋อมีความสุข
ใช่
คนมีความสุขผมก็ดีใจฮะแล้วก็ยินดีมากเลยฮะที่ happy ending ดึงดึง <laughs>
เหมือนมึงเหวออะ
หา
ผมพูดเล่นนะ อุ้ยสกาอุ้ยระวังเด้อ
หนูหนูมีอะไรให้อ่ะมานี่หน่อย
ฮะ
君の虜になってしまえばきっと。
หวานเจี๊ยบ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
อันนี้มีใจหรือเปล่าครับเนี่ย
หวานเจี๊ยบ
ให้หัวใจเงี้ยสนใจรับไอวอลไหมผมมีอยู่ห้าลูกอะ
ไม่เป็นไร
หรือว่าจะรับเป็น
ไหนไม่ใจเธออะ
ใจเหรอผมมีแต่อะไรเนี่ยอันนี้ฮะปลานกอ้วน
ทำไมพี่ตลกจัง
<laughs> ไม่ผมก็นี่ไงผมมีแต่เนี่ยครับ
เข้าวงกันครับพี่
ผมว่าเราเข้าวงกันดีกว่า
หรือจะเข้ามาในใจหนูล่ะ
มันมันมันจะดีแล้ว
ดีสิ
<coughs> แล้วใครล่ะจะรู้ คืนนี้เราได้อยู่ด้วยกัน
พี่ร้องเพลงเพราะจัง
<laughs> ผมร้องเพราะจริงเหรอครับ
เพราะอะไรถึงร้องอ่ะ
โอ้โหต้องอย่างนั้นเนี่ย
หยอกเล่น
<laughs> ผมว่าเราต้องเข้าวงนะครับอันนี้ไงอยู่อยู่อยู่ในวงนี่หว่าเฮ้ยรู้สึกแถวนี้ไม่ค่อยมีคนเลยนะ
พี่มีแฟนยังอ่ะ
ฮะยังไม่มีครับผม
แล้วฟุนฟุยอ่ะ
คนคุยก็ ก็มีบ้างอะแบบคุยกับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยแล้วก็คุยกับเพื่อนเพื่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่แล้วก็คุยคนเดียวครับแล้วก็มีคุยกับกำแพง นั่งนั่งอยู่อะไรเงี้ยก็มีคุยกับตัวเองว่าทุกวันนี้เกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรเดี๋ยวขึ้นไปดิน
เดี๋ยวคุณแผ่นดิน
ข้าขอโทษอาจจะเดิมนั้น
โดยหัสเดิมนั้นข้าไม่อยากจะตบเจ้าเลย
พี่อินไปหน่อยเจอคนตายบอว้าวว้าว
โอ้ยเสียวเสียว
โอ้ยคนจริง อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชุบหน่อยได้ไหม
เสียวอย่างวะอ๋อได้ครับผมไปแล้วจ้าอยู่ไม่ได้
ดูอยู่ขวามือ
อีกสักเกมป่ะครับ
ได้
ว่าแต่คุณชื่ออะไรคุณคุณชื่อพลอยเหรอ
ใช่
อืมผมชื่อชื่ออะไรดีเนี่ย
หมอแม่กุ้ง
หมูหมูกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
พี่ก็ตลกอีกนะ เสียงอะไรอ่ะ
พอดีที่บ้านผมเลี้ยงหมูอะ
ไหนไหนที่ลองขำให้ดูหน่อย
ผมผมขำไม่เป็นนะขำได้แค่แห้งๆอะฮ่าฮ่าอะไรเงี้ยผมขำไม่ค่อยอร่อยแล้วก็ขำไม่ค่อยบ่อย เดี๋ยวเครื่องมันยังไม่ติดเลยอะ
ฮะ
สู้อย่างมีสไตล์รอบนี้เอาจริง <laughs> ขออนุญาตซดน้ำ <laughs> โอ้โหเต็มโต๊ะเลย
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
เอาแบบตรงๆเลยก็คือผมก็มีผมก็ก็มีแฟนอยู่แหละมันก็ต้องมีบ้างอะเนาะแฟนอะ
มีแล้วเหรอ
ใช่แฟนผมอะสายหัวได้เลยนะสายหัวได้ประมาณสามร้อยหกสิบองศาชื่อว่าฮาตาลิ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  แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมแบบจริงๆนะแบบโอ้โหนานๆทีเล่นทีนึงอะประมาณสามสี่ห้าเดือนอะไรเงี้ยแรงก็ไม่ลงหมดธรรมดาก็ไม่เล่น
ทำไมถึงไม่เล่นเกมอ่ะ
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะหมูหมูกุ้งที่ทำให้ผมนั้นต้องตามหามันเพราะผมอยากกิน
พี่พี่มาเล่นหนูไหม
หัวอ๋อเล่นเกมด้วยกันอะไรอย่างงี้เล่นเกมด้วยกันใช่ไหม
ได้ครับ
ครับผมเจอกันสุดทุกสอง
เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงรถแทรกเตอร์ด้วย
อ๋อคือผมขับอันนี้ไงรถแท็กเตอร์อยู่ในห้องสนใจมาดูรถแท็กเตอร์ที่ห้องผมไหม
แนวไหนเนี่ยพี่
อ๋อคนอื่นดูแมวผมดูรถแท็กเตอร์ แต่มันคันเบลเลอร์นะ จะเข้ามาไงนี่ไงผมเจอละ มา รถแท็กเตอร์ผมเองไงเนี่ยคันนี้
หนูไปด้วย
ว้ายชนต้นไม้ ขับไม่ไปเลยคันเร่งค้าง มาเอ้ยเอา ว้ายเอ้ย เหมือนเจอไอ้บอปริศนา สายฟ้าแลบแปรแปร อาจะเอเอาไม่มี
อย่าทำให้สำได้ปะ
ไม่ทำให้ขำแต่ว่าทำให้รักก็
หนูขี้จะแตกแล้วเนี่ย
ฮะขี้แตกเลยเหรอ
ขี้ออกแล้ว ขี้จะออกแล้วเหรอ
<laughs> นี่นี่นี่ขำตอนขี้แตกเลยเหรอ
ไปแล้วสมองมัน
ฮึบตั้งสติให้มั่น จ้าเอ๋ นี่อ่ะโดนผม เยอะ อุ๊ยอุ๊ย เป็นโอ้โหเป็นเชิงเป็นเชิง โอ้โห
บ๊ายบายแล้วเจอกันนะ
โอกาสรอด โอกาสรอด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่รอดมาได้เพราะว่ามีหมูกุ้งอยู่ในทีม
เมื่อไหร่พี่จะเกิดอ่ะมีตัวมาหาหนูด้วยอ่ะ
โอ้ ยิงยิงคมมากเลยครับ อ่ามาฝืนคืนซีบ
แล้วพี่หนูยอมตายวงเลยนะเนี่ย
โอ้โหเราต้องทำถึงขนาดนี้เลยครับ
ก็หนูรักพี่ไง
อุ้ยหวานเจี๊ยบ รัก เอฟ ซี เหมือนกันนะแฟนเพลงทุกท่านอย่าไปเลย
พี่พี่ทำเพลงด้วยเหรอ
บางกอก อ๋อเปล่าผมร้องเพลงไม่เป็นครับ
ใช่เพลงนั้นไหมพี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
อยากเป็นสไปเดอร์แมน ชอบ
มีคนยิงกันทางทิศเหนือ
หนูเสียวอ่ะพี่
ฮะโดนยิงเหรอ อ๋อเจ็บใช่ไหม
หนูจะแต่ง
เอ้ยยังยังยัง
ช่วยหนูหน่อยได้ไหม
ยัง ยังไหวอยู่ระเบิดเวลา ระเบิดมาแต่เย็นเอ้ยโอ้โห รอบทิศทางเลยบอกเลย
ทำไมพี่รีบนอนจัง
ที่ผมขาอ่อนครับสู้ๆนะครับผมเป็นภาระให้ ผมรู้ว่าคุณทำได้ นี่แหละจังหวะนี้ลากหัว <laughs> เป็นจากที่คาดหวัง จะอุ้ย โหเกือบที่หนึ่ง
เอา หนูแตกอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวแตกอีก
พูดว่าอะไรนะ
ผมบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมหน้าก็แตกดึง
จริงเหรอพี่
ครับผมแต่แต่ผมเล่นเล่นเกมไม่เก่งนะเล่นไม่เก่งเลย
แต่หนูไม่น่ารักนะพี่
แต่หนูอะไรนะอ๋อจริงๆไงคนเราอ่ะคือคนเราอ่ะมีความสวยเป็นของตัวเองอยู่แล้วไง
แต่ผมหล่อนะพี่ <laughs>
กูถามจริงกูถามจริง
จำผมไม่ได้หรอเพื่อน
เอ้ยเสียงคุ้นๆเหมือนภาพเก่าๆย้อนมาไอ้สัตว์
<laughs> โอ้โห ด่ากันเลยเหรอ
รู้เรื่องกระเบื้องแตก
ไอ้หนุ่ม
โอ้โหแล้วเสียงแบบโอ้โหอย่างเหมือนเป็นเพื่อนในเกมได้ไงนะใครเนี่ยชื่อพลอยด้วยนะ
เอาแล้วเราไปรับเพื่อนกันตอนไหนล่ะตอนใน stream หรือเปล่า
น่าน่า น่าจะ มีโอกาสนะ
อืม เราเห็นเป็นสาวเนี่ยเราก็รับ
ไข่เนี่ย
add เลยนะเราอ่ะ
ไม่อาจจะบังเอิญแบบไปโดนอะไรเงี้ย
อ๋อบังเอิญ
แบบนิ้วไปโดนใช่แต่จะเอาไฮเตอร์กอกหูตัวเอง
ม่อน ขอเอาตูดหน่อยดิ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ <laughs> ไอพีนี้ฮาจัด คือแบบว่า มันฮาไอมอนมันเป็นคนที่ฮามากเลยนะทุกคนไปไปดูช่องได้นะ คือฮามากจริงๆ ขอสักห้าร้อยไลค์นะ ตามที่ขอไว้ เป็นกำลังใจให้ด้วย ไปแล้วบ๊ายบายทุกคน เจอกันเจอกัน